ลิเดียยันไม่เกี่ยวข้องหลังถูกโยงเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟทำเพื่อนบ้านเดือดร้อนเป็นสิบปี นักร้องสาวและคุณแม่ลูกสองอย่างลิเดีย ศรัณย์รัชต์รีบออกมาโพสต์ชี้แจงทันทีเลยค่ะ หลังจากถูกโยงว่ามีการเอาชื่อของลิเดียกับแมทธิวไปโยงกับการมีปัญหาที่เกิดขึ้น จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ออกมาโพสต์สุดทนเจ้าของสนามกอล์ฟที่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก ทั้งลูกกอล์ฟหล่นใส่บ้าน โดนรถพัง ทำเพื่อนบ้านเดือดร้อนมาเป็นสิบปี แจ้งไปก็แล้ว บอกก็แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขปรับปรุง โดยลิเดียนะคะได้โพสต์ชี้แจงว่า เนื่องด้วยมีข่าวออกมาเกี่ยวกับสนามกอล์ฟเกียรติธาดาในตอนนี้ และได้มีการเอาชื่อของลิเดียกับแมทธิวไปเกี่ยวโยงกับปัญหาที่เกิดขึ้น เดียขอชี้แจงดังนี้นะคะ หนึ่ง สนามไดร์กอล์ฟเกียรติธาดาได้ดำเนินการธุรกิจมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว คุณพ่อเป็นคนก่อตั้งธุรกิจนี้ขึ้นมาตั้งแต่เดียอายุ เจ็ด ขวบ ช่วงที่ทางครอบครัวของเดียบริหารธุรกิจเองก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเรารับผิดชอบกับกิจการและความปลอดภัยในทุกๆรายละเอียด ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงแรกของการดำเนินธุรกิจของเราก็แก้ไขจนหมด แต่ช่วงสิบกว่าปีหลังนี้ คุณพ่อได้เซ้งธุรกิจต่อให้คนอื่นมาดูแลบริหาร ทางครอบครัวของเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารธุรกิจสนามกอล์ฟโดยสิ้นเชิง ถึงแม้ว่าชื่อจะยังคงใช้ชื่อเดิมคือเกียรติธาดา คุณพ่อเซ้งธุรกิจนี้ไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม พอได้ทราบข่าวทางเดียและพี่แมทก็รู้สึกไม่สบายใจที่มีคนเอาชื่อเราไปเกี่ยวข้องกับการบริหารงานของสนามกอล์ฟ และถ้าต่อจากนี้มีการแอบอ้างชื่อว่าเดียและพี่แมทบริหารงานอยู่ และทำให้เกิดความเสียหายกับชื่อเสียงของพี่แมทและเดีย ทางเราก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนที่อ้างชื่อนั้นต่อไปค่ะ และเข้าใจนะคะว่าเจ้าของบ้านต้องการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ระหว่างเขากับสนามกอล์ฟนะคะ เพราะว่าเขาเดือดร้อน แต่การที่เอาชื่อของเดียกับพี่แมทไปใช้เป็นเครื่องมือแบบนี้ เพื่อให้ได้เป็นข่าว และทำให้เดียเดือดร้อนไปด้วย ทั้งๆที่เดียกับพี่แมทไม่ได้เกี่ยวข้องเลย มันไม่ถูกต้องนะคะ แบบนี้ไม่น่ารักเลยค่ะ ที่ต้องออกมาชี้แจง ก็เพราะว่าเริ่มมีคนพูดไปถึงลูก ว่าอยากให้ลูกกอล์ฟตกใส่หัวเดมี่กับดีแลน แบบนี้ไม่โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้แก้ไขปัญหากันอย่างลงตัวนะคะ ระหว่างเจ้าของบ้านกับสนามกอล์ฟค่ะ และขอให้ยุติการพาดพิงด้วย และขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ